สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำพริกอกไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็มีพริกมีหอมมีกระเทียมนะคะ ค่ะแล้วก็มีอกไก่สับนะคะ ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีตะไคร้กับใบมะกรูดซอยนะคะ ตะไคร้เราจะใช้แค่หนึ่งต้นนะคะ ค่ะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะแล้วก็มีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะน้ำพริกอกไก่ที่เราทำนี้นะคะ ก็จะได้โปรตีนเน้นๆเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาตำพริกหอมกระเทียมก่อนเลยนะคะ ค่ะพริกหอมกระเทียมเนี่ยเราตำให้ละเอียดเลยนะคะ เราก็จะใช้เกลือนิดนึงนะคะ จะช่วย ในการตำนะคะ ให้ละเอียดเร็วขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็จะไม่กระเด็นด้วยนะคะ พอใส่เกลือเข้าไปแล้วมันก็ตำได้เร็วขึ้น ค่ะความละเอียดก็แค่นี้พอนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงไปตำด้วยเลย ค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดน้ำพริกกันนะคะ ค่ะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ค่ะเราจะผัดให้ไก่สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรสชาตินะคะ ค่ะไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะสองช้อนโต๊ะนะคะค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชา ค่ะแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยกับใบมะกรูดซอยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกอกไก่ของเรานะคะ ได้กลิ่นหอมสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ หอมกลิ่นตะไคร้หอมกลิ่นใบมะกรูดซอยทานกับผักสดก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ